เพื่อเพื่อนที่ยังอยู่ในเรือนจำ คนที่ยังอยู่ในเรือนจำไม่ได้มีแค่พี่บุ้งกับใบปอ ยังมีอีกหลายคน มีทั้งตะวัน ทั้งเวหา พี่เอกชัย สมบัติทองย้อย ป้าอัญชัน เกตที่เพิ่งถูกส่งเข้าเรือนจำไปเมื่อวาน และก็ยังมีเยาวชนทะลุแก๊สที่ยังอยู่ในสถานพินิจ และก็ยังคงอยู่ในเรือนจำอยู่ มีนักโทษในเรือนจำหลายคนที่ ที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว แล้วก็ถูกต้องติดคุก ทั้งทั้งที่พวกเราก็แค่ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยสิทธิและเสรีภาพที่เราถูกพรากไป ความเป็นมนุษย์ที่เราถูกพรากไปตั้งแต่แรก ก็ เราที่ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ก็ต้องก็ทำได้แค่เคลื่อนไหวต่อไป แล้วก็ส่งเสียงถึงเพื่อนที่ยังคงอยู่ในเรือนจำ แล้วก็ยังคงต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะรอว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง เรายังอยากให้ทุกคนจดจำทุกการเคลื่อนไหวทุกการต่อสู้ของเราและเพื่อนๆที่ยังคงอยู่ในเรือนจำของ เด็กและเยาวชนว่า ประเทศนี้เนี่ยมันเหี้ยขนาดไหน รัฐบาลมันเหี้ยขนาดไหน อำนาจ ที่ยังคงยังคงปกครองประเทศนี้อยู่เนี่ย มันปิดปากพวกเรามากขนาดไหน ถึงขั้นที่มี กี่คนต่อกี่คนแล้วที่ต้องสูญเสียชีวิต เราเราไม่สามารถที่จะกลับไปนอนหลับสบายโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรได้แล้ว ในวันที่ทุกคนกำลังจะตาย ในวันที่มีสงคราม ในวันที่ เด็กมองไม่เห็นอนาคต คือเราไม่สามารถใช้ชีวิตโดยที่ไม่รับรู้ข่าวสารหรือว่าไม่รับรู้อะไรได้อีกแล้ว
โหเราโดนคดีเยอะมากเราโดนตั้งแต่แบบพรกฉุกเฉินประมาณสี่ห้าหมายพรบความสะอาด เอ่อหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่รัฐหนึ่งหนึ่งสองก็โดนสองคดีค่ะแล้วบุ้งคือบุ้งเขาไม่ได้มีอำนาจทางกฎหมายแบบที่ว่าแบบเป็นผู้ปกครองเลยแต่ว่าเป็นผู้ปกครองที่แบบดูแลในชีวิตดูแลเรื่องการใช้ชีวิตขับรถไปรับไปส่งมากกว่าค่ะสุดท้ายแล้วคนที่แบบโดนคดีหรือว่าได้รับผลกระทบอะก็คือเราคนที่แบบจะต้องโดนตัดสินว่าจะต้องถูกติดคุกหรือไม่ติดคุกก็ก็คือเราอะความเป็นเด็กมันแบบเอามาเอามาใช้หาผลประโยชน์ได้เยอะมันเอามาเรียกเรียกคะแนนเรียกอะไรอย่างเงี้ยได้ได้เยอะมากอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกับเรา หลักๆเลยก็คือแบบผลงานแล้วก็แสงของเรา เอ่อถูกนำไปใช้แบบเป็นประดับโปรไฟล์ในการขอทุนเงินหรือว่าบัญชีเนี่ยก็จะเข้ากระเป๋าของเขาแล้วเขาก็จะเอาเงินตรงนั้นมาแจกจ่ายใช้สอยในการดูแลเด็กคนอื่นๆซึ่งมันมีเด็กที่รู้สึกว่าแบบได้เงินไม่เท่าไม่เท่ากันแล้วเราไม่สามารถตรวจสอบบัญชีได้ว่าแบบเงินไปไหนแล้วหลายๆครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราไม่สามารถตรวจสอบบัญชีบุ้งได้ จนทำให้แบบสุดท้ายคือเราอะเดินออกมาเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วกับความรุนแรงที่เราได้รับ ค่ะมันคือมันเกิดจากการที่เขาทิ้งเราก่อนด้วยอะไร คือส่วนในส่วนของการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือเราไม่ได้ห้ามแล้วเราก็ทุกคนแบบมีมีสิทธิ์ในการที่แบบจะออกไปเคลื่อนไหวหรือว่า take action อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ประเด็นที่ point หลักที่เรารู้สึกว่ารู้สึกเอะเอะแล้วก็ตั้งคำถามเนี่ยมันคือมันในความรุนแรงหรือว่าในการเคลื่อนไหวตรงนั้นน่ะมันมีเด็กเข้าไป มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็คือเด็กเนี่ยโดนเอาไปแขวนโดนสังคมโดนไซเบอร์บูลลี่โดนแบบเหมือนว่าตกเป็นเป้าของสังคมตกเป็นเป้าของความรุนแรงอะค่ะเราก็ไม่เห็นว่าแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ในทะลุวังอาจจะออกมามีนโยบายในการปกป้องเด็กตรงนั้นหรือว่าแบบอะไรเลยอะค่ะซึ่งแบบทะลุวังควรจะพักถ้าเราแบบชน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 อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบข้างในเราพังอะแล้วมันจะทำให้แบบเราจะตายกันหมดก่อนที่แบบประเทศจะเป็นประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนี่มันก็แบบเป็นสาเหตุหลักๆด้วยที่ทำให้แบบขบวนคนในขบวนแบบการเคลื่อนไหวมันน้อยลงจนเหลือแบบไม่กี่คนแล้วในตอนเนี้ย ตอนแรกๆอะค่ะก็คือที่มาอยู่กับบุ้งช่วงแรกๆคือบุ้งแบบดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ปกครองได้ดีนะเราก็ได้รับคำชมได้รับคำพูดสวยหรูจากเขาว่าแบบเออการกระทำของเรามันถูกแล้วทำต่อไปนะทำต่อไปอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่รู้เลยว่าแบบการเคลื่อนไหวของเราหรือว่าอะไรก็ตามอะมันมันกำลังสร้างผลประโยชน์ให้เขา เงียบๆมาเลยตลอดอะไรเงี้ยโดยที่แบบสุดท้ายแล้วมันคือมันกัดกินตัวเราเองอะพอเราแบบทำไม่ได้หรือว่าแบบไม่อยากทำอะไรเงี้ย ก็คือเราก็จะแบบเจอความรุนแรงแบบโดนปิดประตูใส่หน้าหรือว่าแบบโดนตะคอกโดนดุด่ากลับมา ก็ฟังมาตลอดแต่ว่าคือตอนนั้นก็ยังไม่รู้ไงจนกระทั่งแบบ บุ้งทรีตเราเปลี่ยนไปคือบุ้งเริ่มแบบใช้ความรุนแรงกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มแบบ เออทำตัว เราอะนั่นแหละการกระทำของเขามันคือแบบการกระทำของ manipulator แบบ ต้องการที่จะแบบควบคุม ชีวิตเราเหรอเรารู้สึกโล่งรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้แบบใช้ชีวิตแล้วก็มันกำหนดชีวิตตัวเองแบบ full control จริงๆอะคือก่อนหน้าที่อยู่กับบุ้งอะเรารู้สึกเหมือนว่าแบบ เราอะถูกควบคุมถูกบงการโดยตลอดรู้สึกว่าไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตไม่มีอิสระในการตัดสินใจในชีวิตของตัวเองเลยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันต้องแบบ based on อำนาจของบุ้งเพราะว่าที่ฝังใจมากๆเลยก็คือแบบ เขาเหมือนว่าพยายามแบบยัดข้อมูลใส่หัวเราอะว่าแบบจะใช้ชีวิตยังไงแล้วอย่างนี้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขาอะไรเงี้ยแบบ เออเราทำผิดพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบจะตะคอกกลับมาแล้วแบบจะใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตไม่ได้หรอกอยู่ไม่ได้หรอกอืมมันก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเราน่าจะอยู่ไม่ได้จริงๆถ้าแบบไม่มีเขาอะไรเงี้ย
ทรงผมบนหัวหนูเดี๋ยวอีกปีนึงเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เดี๋ยวเราก็สามารถถักเปียได้ใหม่แล้วแต่ว่าชีวิตของคนที่เสียชีวิตจากพิษเศรษฐกิจที่รัฐบาลบริหารได้ห่วยแตก จากชีวิตของเด็กที่ต้องฆ่าตัวตายเพราะว่าระบบการศึกษาเด็กที่ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นอนาคตของตัวเองได้ซ้ำ เด็กที่ถูกส่งเข้าสถานพินิจ วาลิตอายุสิบห้าที่ถูกยิงตายแล้วก็เพื่อนๆที่ยังอยู่ในเรือนจำเนี่ย ชีวิตความฝันหรือว่า ความเป็นมนุษย์ของใครหลาย ๆ คนไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้แล้ว ต่อให้ผมมันจะงอกใหม่แต่ว่าชีวิตของผู้เสียชีวิตตลอดการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถเอามาได้แล้ว
พลอยจะขอโกนหัว